กิต Three Man Down โพสต์ชี้แจงขอโทษยอมรับผิดการกระทำที่ผิดวีรกรรมสมัยเรียน กิต Three Man Down โพสต์ขอโทษยอมรับรู้สึกผิดวีรกรรมสมัยเรียนโกนผมเพื่อนเผาเสื้อเอาน้ำมันราดหลังและจุดไฟเผา จากประเด็นที่นักร้องดังหนุ่ม กิต Three Man Down เคยเล่าวีรกรรมสมัยเรียนแกล้งเพื่อนร่วมชั้นโดยการโกนผมขณะเพื่อนนอนหลับเผาเสื้อเอาน้ำมันราดหลังและจุดไฟเผาจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียล ล่าสุดวันนี้ สามธันวาคม หกหก นักร้องดังหนุ่มกิตก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวสำนึกผิดและขอโทษถึงประเด็นดังกล่าวโดยระข้อความว่า สวัสดีครับผมกฤษจีรพัฒนานุวงศ์ นักร้องนำวง Three Man Down สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นจากคำพูดของผมในคลิปอินสตาแกรมไลฟ์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กรณีที่ได้มีการพูดถึงเรื่องการแกล้งเพื่อนในสมัยมัธยมนั้น ผมได้ใช้เวลาทบทวนเรื่องที่เกิดขึ้นนั่งดูสิ่งที่ตัวเองทำลงไป รวมถึงอ่านผลลัพธ์จากการทำของตนเองในทุกที่เท่าที่หาอ่านได้ จากการทบทวนดูซ้ำๆผมพบว่าการกระทำของผมเป็นสิ่งที่ร้ายแรงทั้งการกลั่นแกล้งต่างๆรวมถึงการใช้อารมณ์ข่มเหงจิตใจผู้อื่นผมไม่มีข้อแก้ตัวใดสำหรับความผิดดังกล่าวครับผมเองอยู่ในฐานะที่ควรจะมีวุฒิภาวะมากกว่าที่ได้แสดงออกไปครับ ผมขอใช้พื้นที่นี้ขอโทษต่อคนที่ผมได้เคยก่อให้เกิดความทุกข์หรือความรู้สึกแย่ใดๆและยินดีกล่าวขอโทษด้วยตนเองต่อหน้าผู้เสียหายทุกๆคนผมขอโทษที่ไม่ได้ประพฤติตนองเหมาะสมไม่ได้เป็นตัวอย่างอันดีต่อผู้คนที่รับชมไลฟ์ดังกล่าวและไม่ได้คำนึงถึงผลลัพธ์ของการกระทำทั้งนี้ไม่เพียงแต่ในกรณีที่เกิดขึ้นแต่รวมถึงทุกๆการกระทำของผมในอดีตใดอื่นๆด้วย ผมได้ตระหนักแล้วว่าผมต้องรับผิดชอบต่อทุกการกระทำของผมทั้งสิ้นและเข้าใจถึงความผิดที่ตัวเองได้ทำลงไปขอบพระคุณทุกคนอย่างมากสำหรับการตักเตือนหรือแสดงความเห็นใดๆที่กล่าวถึงการกระทำของผมผมขอโทษต่อต้นสังกัดเพื่อนร่วมวงครอบครัวคนใกล้ตัวเพื่อนและแฟนเพลงทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำของผมทั้งทางตรงและทางอ้อมด้วยครับ ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่แฟนคลับต่างคอมเมนต์ให้กำลังใจ